ย่อมระงับด้วยการไม่มีเวร ผู้สมาคมกับคนพาลย่อมเศร้าโศกสิ้นกาลนาน ผู้สมบูรณ์ด้วยศีลย่อมรุ่งเรืองเหมือนไฟสว่าง ผู้มีสติย่อมได้รับความสุข มีความเจริญทุกเมื่อ สังขารทั้งหลายมีการเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปเป็นธรรมดา จงพิจารณาถึงความไม่เที่ยงแท้ของสังขารทั้งหลาย ตามความเป็นจริงเถิด น้ำตาของสัตว์ที่ท่องเที่ยวอยู่ในวัฏสงสารนี้มีมากเหลือคณา กระดูกที่เขาทอดทิ้งทับถมปฐพีจนไม่มีช่องว่างบนพื้นแผ่นดินนี้ เป็นที่น่าสังเวชสลดจิตยิ่งนัก บุคคลเมื่อยังติดอยู่ในรูป รส กลิ่น เสียง และโผฏฐัพพะ เขาเหล่านั้นย่อมจะพ้นจากโลกมิได้เลย สรรพสิ่งทั้งหลายเกิดขึ้นเป็นธรรมดา ตั้งอยู่เป็นธรรมดา และดับไปเป็นธรรมดา ทุกข์เท่านั้นที่เกิด ทุกข์เท่านั้นที่ดับไป นอกจากทุกข์ไม่มีอะไรเกิด นอกจากทุกข์ไม่มีอะไรดับ ไม่ใช่สตรี ไม่ใช่บุรุษ ไม่ใช่เรา ไม่ใช่เขา อวิชชาและตัณหายังคนให้เกิด จิตของเขาย่อมวิ่งพล่านเวียนว่ายไปยังสงสาร เมื่อขันธ์ทั้งหลายย่อมบังเกิดมีอยู่ การสมมติว่าสัตว์ก็ยังมีอยู่ ความจริงแล้ว กองสังขารเหล่านี้ย่อมไม่ได้นามว่าสัตว์ มีแต่ทุกข์เท่านั้นที่เกิดขึ้น มีแต่ทุกข์เท่านั้นที่